ไม่ต้องมาขอโทษหรอกที่รัก ตอนฉันรักแล้วเธอไม่รักเธอไม่สนใจ คิดว่าเธอกลับตัวเปลี่ยนนิสัย ให้อภัยกี่ครั้งก็ยังเหมือนเดิม ขอให้เราจบกันแยกทางเดิน ไม่ต้องมาทนฝืนทนปวดใจ เกลียดเธอเกลียดเธอเกลียดจนตาย เกลียดเธอทั้งใจออกไปให้พ้น
เฮ้ยดี
สวัสดีค่ะนะคะ เจ๊วาวามาเองเลยนะคะ วันนี้เจ๊วานะคะมีสินค้ามานำเสนอค่ะลำดับแรกนะคะนี่เลยค่ะเป็นแคบหมูจากบุรีรัมย์นะคะทอดกรอบใหม่ๆสดๆนะคะรับประกันความอร่อยเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะนะคะถุงใหญ่ๆแบบนี้หนึ่งร้อยบาทค่ะ นี่นะคะและอันนี้นะเป็นน้ำพริกหนุ่มนะคะโอท็อปห้าดาวนะคะจากทางเหนือเลยนะคะว่าว่าสั่งมาขายนะกระปุกใหญ่ๆแบบนี้นะคะห้าสิบบาทเท่านั้นเองนะคะแล้วก็ใหม่ล่าสุดเลยนะคะว่าว่าคิดสูตรเองเลยนะคะอันนี้นะคือ น้ำพริกกากหมูค่ะนะเรียกได้ว่าเครื่องแน่นมากเลยนะคะพริกหอมกระเทียมนะคะทำใหม่ๆสดๆเลยนะคะอืมเครื่องแน่นจุกๆไปเลยค่ะแบบนี้นะคะหนึ่งร้อยสามสิบกรัมนะคะห้าสิบเก้าบาทเท่านั้นเองนะคะให้เยอะนะคะให้แบบจุกๆเลยค่ะ